โอ้ยได้เพชรมาแล้วตั้งสี่ก้อนเนี่ย เฮ้ย รวยเละละทีนี้ เอ้ยได้เพชรมาตั้งสี่ก้อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย มี คิปเปอร์ ด้วยเหรอ ดูเกาะดิ เกาะโดน damage เฮ้ย แล้ว คิปเปอร์ มาจากไหนอะ โย่ เหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่มาเป็นฝูงเลย เดี๋ยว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 โอ้ โอ้ ตัวเขียวเขียวโอ้ไม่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 ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยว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 อะไรวะเนี่ย ระเบิดเพื่อนตัวเองไปด้วยระเบิดเพื่อนตัวเอง เอ้ย เอออ้าว อ้าว แล้วผมร่วงมาได้ไง อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ร่วงมาได้ไงอ่ะ อ๋อ ตรงนี้นี่เองเออ และเอ้ยมาจากไหนวะเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่เห็นมีเลยนี่ เออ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  ฮึบ อะ โหไม่อยู่แล้วไปแล้ว อ๋ออะไรวะเนี่ย แล้วกูจะเข้าบ้านยังไงบ้านกูอยู่ตรงนั้น เออใจเย็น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  ไป โอ้ดีนะที่พังแค่นิดเดียว โอ้ โยแล้วกูจะเข้าบ้านยังไง ไอ้ คิปเปอร์ อุ้ยตอนนี้เริ่มหิวแล้วซะด้วยไม่มีแรง ไม่มีแรงเข้าใจก็ว่าไม่มีแรงไหม ไม่ โอ้โห ทำสวนพังหมด ทำสวนพังเฮ้ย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 เกือบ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 เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย ลุงนี่มัน คิปเปอร์ มันมาจากไหนก็ไม่รู้ อะไรเนี่ยสวนฉันอ้าเอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ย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 เกือบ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  ไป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 ได้อาหารแล้วได้อาหารแล้วเขากินก่อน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  ตุ้ม กินก่อนกินก่อนกินก่อน มานี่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 โอ้ย อืม เกือบตาย เดี๋ยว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 ขอตั้งตัวก่อน ขอตั้งตัวแป๊บนึง เอ้ยใจเย็นก่อน อ้า ไม่ ไม่ อะ โถ่เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิยังไม่ทันตั้งตัวเลย เดี๋ยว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 รอแป๊บไอ้คิปเปอร์ เอ้ยเราเป็นเพื่อนกันได้บายเออเออ อะไรกันเนี่ย เอ้ยวันนี้เป็นวันอะไรกันวะเนี่ย วันฮาโลวีนเหรอ โอ้ แล้วของ ต้องการของ อืม อะไรกันวะ คิปเปอร์อะไรวะเนี่ยเออ ไม่ วันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ย ไม่ โอ้ เดี๋ยวตอนนี้เริ่มหิวมากแล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวเราเข้ามาดูในบ้านหลังนี้ดิพอมีของให้เราไหมเนี่ย ขอปิดประตูแป๊บ โอ้ ไม่มี ในเนี้ย โอ้ไม่มี เฮ้ยวันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บดึงนะ เออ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 ไอ้นี่ก็อีกคนไอ้นี่เป็นไรเป็นไร เป็นอะไร เดี๋ยวแป๊บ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  ใจเย็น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  ใจเย็นพี่ ก็บอกแล้วไงว่าเราเป็นเพื่อนกันได้ เออเออ โอ้ย ลุงเป็นไรไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย โอเคโอเคเรารับมือได้ หืม หมู่บ้านเละหมดเลย เออโอ้ยโอ้ยระเบิดมันโดนฉัน ลุงขอโทษแทนคิปเปอร์พวกนี้ด้วย โอเคโอเคโอเคเราเลือดเราเพิ่ม และ ไอ iron golem นี่ไม่คิดจะช่วยเลยเลยนี่ไงบ้านเราว้าโอ้ย เกือบไปแล้วเกือบ เดี๋ยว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  พ่อโอ้ แต่แม่ข้างนอกมันเละขนาดนั้น พ่อก็ดูสิอ้าวผมไม่ได้จะแลกของ พ่อก็ดูข้างนอกเนี่ยมันมี creeper เนี่ย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกเดียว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  ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เฮ้ยโอ๊ยเออ อะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ย เอาละ เฮ้ย โอ้ย แต่อย่างน้อยเพื่อนมึงก็โดนลูกหลงไปด้วยแล้วกัน มาครั้งนี้ไม่ ยอมโอ้ย ไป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 กินกันกินกันกิน กินเติมพลังก่อนเติมพลังก่อนเติมพลังก่อน โอ้ยไอ้นั่นกระเลมไอ้นั่นกระเลมไม่ช่วยอะไรเลย เอาละ มา จะไม่ยอมให้ป่วน หมู่บ้านอีกแล้ว โอ้ย มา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 ให้ลุงหมดนี่เลย เฮ้ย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 โอ้ย โอเคโอเคไม่เป็นไร เอาเลยนะ ฮึบมาเด้ เฮ้ยเฮ้ยเออเออมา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 เดี๋ยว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  ขอกินก่อนกินก่อนกินก่อน ขอตั้งตัวก่อน มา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  มาเฮ้ยไม่เออ โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกาะเราคงรับมือได้ ขอโทษเรื่องโทรศัพท์ผมสั่นด้วยนะครับ โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้มันสั่น ขออภัยด้วยนะครับ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยไม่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 โอ้ยเกือบตาย เป็นไรไหมลูกไม่เป็นไรครับพ่อ อะไรอะไร เดี๋ยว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  อะไรของลุงเนี่ย เดี๋ยวขอกินขอกิน กินเติมพลังก่อนเดี๋ยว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  โอ้โห ผมโอ้โหแล้วบ้านเรา โอ้ เอาเลยนะ เอ้ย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  อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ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 เฮ้ย อุ้ย อุ้ยไม่โดนบ้านเราไม่โดนบ้านเรา เฮ้ยแป๊บแป๊บนึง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  ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย น้องหมู โอ้ไอ้หนูเป็นไรปะเนี่ย เอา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 โดนเพื่อนระเบิดไปขนาดนั้นยังไม่เป็นไรเลยเหรอฮะ เฮ้ยอะไรก็เลยโหยแล้วก็เลยทำไมไม่ช่วยเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ เออ เออ โอเคตัวเราลอยขึ้นฟ้าเลย ตัวเราลอยขึ้นฟ้าเลยเมื่อตะกี้นี้ โอ้ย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 ลุง ลุงถอยไป เออเอ้ย โอเค เหมือนจะยังไม่หมดแฮะ มาเน่หมดหรือยัง เฮ้ย อะยังเหรอ ยังเหรอ ยังไม่หมดใช่ไหม ยังไม่หมดใช่ไหมเฮ้ย อุ้ย โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบหลับแต่กลับมาได้ โอเค โอเค เดี๋ยวนะ เหมือนจะยังไม่หมดเลยแฮะ เอ้ย หรือว่าหมดแล้ววะ นั่นไง ยังไม่หมด แต่ ขอเติมพลังแป๊บนึง เติมพลังแป๊บนึง เติมพลังก่อน เติมพลังก่อน เดี๋ยวนะ เราต้องการ crafting table เดี๋ยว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  ขอกินเติมพลังก่อนนะครับ คุณคิปเปอร์สุดน่ารัก หรือหรือว่าเราต้องเอาแมวไปล่อวะ โอ้ โอ้ แล้วฝนตกอีก อะไรเนี่ย แป๊บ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 นึง อะไรครับ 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 เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไป นี้ โอเค เดี๋ยวต้องทำขนมปังก่อน ตั้งตัวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไหนซอมบี้ เดี๋ยวไหนคิปเปอร์ โอเค เดี๋ยวนะ อึ๊บ ต้องขอตั้งตัวแป๊บหนึ่ง คุณคิปเปอร์ เอาละ มา พร้อมละ เอาละคิปเปอร์ มา ฉันพร้อมแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย วัวแมวไม่ใช่เหรอ หรือว่าเราควรอุ้มแมวไปล่อดีวะ และหมู่บ้าน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดสิ ระเบิดสิ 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 แล้วหมู่บ้านเละหมดเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ย หิวจังเลย เอาล่ะนะ มา อุ้ย อุ้ย แกะโดนลูกหลงไปด้วย กำลังสู้คิปเปอร์เลย มาไม่วิ่งหนีแล้วปึ๊บ อุ้ย เกือบเกือบเกือบ โอเค มานี่ครับ มานี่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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห ตั้งสองตัวได้ รอแป๊บ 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 เฮ้ย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งฮึบ เฮ้ย เอา อะไรวะ เหมือนจะระเบิดจะไปทั้งคู่พร้อมกันทั้งคู่เลยนั่นน่ะ เอ้ยอ้าว ยังไม่หมดอีกใช่ไหม ยังไม่หมดเหรออ๋อโอเค ไหนขอดูสิว่าหมดยัง โอเค เหมือนจะหมดแล้ว ฮ่า หมดสักที เอาละโอ้ย กลับเข้าไปในบ้านดีกว่า เอ้ย เฮ้ยอ้ามันจะไม่หมดจ้า